สี่ เต็มปาก โอ้ย สวยน้อยว่ะ โอ้ย เขากลาง
สลิงสลิง เหลืองที่หลิง
อ๋อ อืมครับ อืมครับ อืม อืม โอ้โหโดดโดด
โอ้โหมาอ๋อ
เอ้ยหลุด
เออเออ นี่ตัวนี้น้อยก้า ปล่อยมาก้า
สีไม่เยอะเลย เออ เฮ้ยสวยอยู่ อืม คอเต็มกันแล้ว กลับหลังอ่ะนี่ตอนนี้
โอ้ยเจ็บ
เอ้ย
โอ้โห
สวิงสวิง
อืม ตัวนี้ก่อนเนาะ เล็บเล็บกูอีก ดูก่อน อะไร เดียวละ เจ็บเลยบนหลังต้องแปลงยาวๆหน่อยนะ
คอย
อ่า อืม อืมเข้าละเป็นไงนะ กูเลือดออกเลย นะคุณนะ มันไม่เข้าขออันนั้นน่ะแต่จริง จริงนะ อืมทำจริงเรียบร้อย
นี่คือที่ไหนนะบอกก่อน ดูคลิปแล้วนะ สองตัวสามตัวนะ
อื้อหือโอ้โห
เบาๆเฮียปากง่ายนะ
เห็น
เพียบ ลุด
อืม
<laughs> ว่าแล้วติวอีกอ่ะ
เย้ย
อุ้ย มามาโอมามาอยู่
เลยมันสักหน่อยอย่างนี้เนาะเหี้ย
ว่าไอ้ตัวมาปุ่งว่าเป็นคืนเลย
ค่อยจัดงานอีกกันนะ
เป็นลม